ใส่กันเลย
เรามาเจอเจอกับเอียวลั่นทุ่งครับผม บริเวณบ้านจรวยครับ ซึ่งก็เป็นบ้านของ เอ่อบ้านเกิดของ พิวุฒดัมซิ่งดินด่วน
ไอการที่ การที่เรา
กลับรถก่อน วันนี้พี่เอ๋วมากับ มากลับมากลับ รถติด ตามพี่เอ๋วไปครับ เอ๋วโทรหาน้องนนท์ว่า
อ้าวนี่เจอบ้านน้องนนท์นะ
เขาไปที่ไหน นี่บ้านน้องนนท์ครับ น้องมะนาวยังจอดอยู่
นั่นตาวะ
อืม
เปิดกระจกในจะหวัดดีตา ตาหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาตามมา
กันเยอะแยะสวัสดีครับ
มาตามหาน้องพร
มาหานี่เดี๋ยว
ไปนู่นเลย
เขาไปนู่นบ่
ครับ
จ้าไป
น้องนนท์ก็อยู่โน่นป่ะตา
ครับน้องนนท์ก็เอาดำไปนู่นเลย
ครับผม
จ้า
ตามไปครับ
ตาน่ารักมากคุณตา
เดี๋ยวลั่นทุ่งจะพาหลงทางหรือเปล่ามาลุ้นกันครับ
งานนี้มันไม่ใช่กล้วยๆเลยนะคะเนี่ย
มีถอยมีเดิน
เพราะว่าเราเราแบบ
ถอยอีกแล้วครับ แยกที่สองครับที่ถอยครับ
สองแยกแล้วค่ะเดี๋ยวพาไปปีตาง
คราวนี้เลี้ยวขวา
ไปกันต่อ โอ้ยตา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 ยน้องนุ่นไหม
ว่าทำไมรถกระบะตามเข้าไปเยอะจังเลย รถใครบ้างเนี่ย โอ้โหครับดูสิครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
หนึ่งสองสามคันครับ สี่กับผมครับ เฮ้ยใครบ้างเนี่ย
นัดกันมาหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ได้นัดนะ
ไม่ได้นัดผมไม่ได้นัดใครเลยนะ
ต่างคนต่างมาสี่คันค่ะตอนนี้ รถวุ้นตามตูดเขา
อ้าว
สุดยอดเลย เกิดอะไรขึ้น
มาหาน้องนนท์มาหา น้องพรของเสียติน แต่ว่าทำไมรถกระบะเยอะจังเลยเนี่ยไปเอาบุญพเวทหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ
สีค่ะเขาเบรกแล้วค่ะ
หยุดแล้วครับ หน้าคันหน้าหยุดคันหลังก็หยุดตามครับเพราะไปไม่ได้ครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เฮ้ยทำไมผมรู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้นะนี่
แปลกเนาะ
วุ้นเส้นตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นก็มันเหมือนรถน้องนุ่นเลยแต่เราไม่ได้นัดกันไงนุ่นเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ
เออ นี่ขอบอกเลยนะครับ ไม่ได้นัดกันจริงๆเลย
งาน งานนี้ไม่ได้นัดไม่ได้อะไร
ถ้าเป็นจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าคันคันหน้าสุดเป็นน้องนุ่น
โอ้คุณใหญ่เหี่ยวนี่ นี่เดียวนะ
ฮะ
นี่เดียวรถทะเล
ไม่รู้แล้ว ถอยหลบก่อนเดี๋ยวพี่เอาถอย
อ๋อจะถอยทางไกลจัง
ชน
พี่เอามาผิดทางเหรอ
จักแล้ว
ห่วย
มีการถอยอีกแล้วครับ
พ่อใหญ่นี่
เอาถอยครับถอยผิดทางครับถอย
เขาจะไปไหนกันนี่
ถอยยาวถอยยาว
ไปดูกัน
ถ้าหลงนี่ก็คันหน้าพาหลงเด้อนี่ ไม่เกี่ยวเด้อนี่ผมขับคันสุดท้าย ถอยมาหาที่จอดครับ อ๋อที่ไหนได้ถอยมาหาที่จอด อย่าลองให้ผมติดเด้อพี่เหี่ยว <laughs> อะไรอีกนั่น
โอเคค่ะมันมาตามต่อกันคลิปหน้า
เราจะจอดรถกันไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในครับ
เฮ้ยไอ้เสื้อแดง
เฮ้ย
เฮ้ยตรงโน้นนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอแล้วครับผมเสื้อแดงๆครับน้องนนท์ครับ
ดูหน้าตาคุณสิริบอกทางหน่อยนี่ไงมึงอยู่ไหนวะ ไหนสิริ น้องสิริ
วันนี้เราบุกมาถึง
ไหนน้องสิริบอกว่าไม่มา
ที่ทำงานน้องนนท์นะคะ ตามคำขอ
ฮะ
เอฟ ซี ค่ะ
ใครรับน้องนนท์มา
คุณบอกทางอะไรมาก้มหัวก้ม
มันอยู่นี่ดิ
นนท์ใครรับมานนท์
ฮะ
คุณไปดู
รถใครเนี่ย
ครับนุ่นรับมาครับ
คุณไปดูในคลิป
โอ้รถน้องนุ่นบ่
ครับ
เอาแล้วไปไหนไปไหนมาเนี่ย
ครับ ก็รับมา
รับมาจากบ้านทำไมปล่อยให้พวกพี่หลงทาง
เสียงด้วยเออเอง
เออ
โอ้ไม่ได้อัดเสียง
นี่แหละพี่อาเสียงเลยคลิปพี่นี่แหละ
โอ้ทำบาปดูเตอร์นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหนบอกว่าจะให้พี่เนี่ยไอ้น้ำยาเช็ดยางเนี่ย
อ่าสวัสดีน้องนุ่นด้วยนะครับ
เอาไปนั่นน่ะ
ให้กี่อัน
เอาไป
เดี๋ยวค่อยขากลับก่อน
ยังครับ
เขาไปหา
ยังไม่ได้สักอุ้มเลยมาตั้งแต่แปดเก้าโมงแล้ว
ฮะ
ม้าขาวอยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวค่อยเออไม่ลืมหรอก
มาขาวอยู่ในทุ่งนา
ลืมตามไปเอาที่
โอ้อยู่ในทุ่งนา
เอาแล้วคันสีขาวเมื่อกี้น่ะใคร
บ้านก็ได้
ขั้นไหนอะ
ที่ตามตู่ตัวเองไปน่ะ
ไม่รู้รถใคร
เอา ก็นึกว่ามาด้วยกันก็เห็นไปแล้วก็ออกมา
นึกว่านัดกันมา
ไอ้คันขาวนะ
คันคันขาวแหม
รถใคร
ตามนุ่นมาหรือเปล่า
เออ
ไม่
วันนี้ดูการแต่งตัวของน้องนุ่นนะครับผม
หนูมาตั้งนาน หรือว่าจอดอยู่ตรงนั้นคนเดียวเหรอ
นี่เลยไอ้คุณสิริบอกทางผิด้
เย ถูกต่อ
นี่ไปดูในคลิปได้เลย
หนูคิดว่าพี่วุ้นไม่ได้มา
น้อยนนท์
คิดว่าพี่ตีไม่ได้มา
ฮะ
พี่ก็ไม่คิดว่านุ่นจะมานะ
เราก็ไม่ได้นัดนะพี่เอ๋วบอกว่า
หนูนัดกันเลยก็เห็นในเม้นต์นั่นแหละ
หนูอ่ะ หนูตั้งใจจะมาตั้งแต่เมื่อคืนตอนที่หนูไลฟ์สดเมื่อคืนอ่ะหนูว่าหนูจะมาว่านนท์เกี่ยวข้าวหนูจะมาแล้ว
อ๋อ
พี่ได้กลิ่นไง
ทีนี้เห็น ว้า
<laughs>
เนี่ยทำไมไม่เปิดตรงนี้ให้จอดรถ
ไม่ใช่ที่
ก็ที่ของพี่นี่แหละก็ไม่เปิดให้
เจ้าของที่เขามา
เออ
พี่เอ๋วบอกว่ารถเกี่ยวข้าวติดลมอยู่สุรินทร์ก็เลยตามมาเลยเลยไม่ได้ถามว่าจะพาไปไหนแน่ที่ไหนได้โดนพี่เอ๋ว
เออ อยู่สุรินทร์สุรินทร์มาก็มาเลย
โดนหลอก
โดนหลอกมานี่ครับ
หนูอ่ะหนูก็ไปเอาฟางเสร็จปุ๊บว่าเอาฟางเสร็จเออก็จะไปเนาะเสร็จปุ๊บช่างเอี่ยวโพสหนูก็ไปเม้นเล่น แล้วช่างเอี่ยวก็โทรมา
อ๋อก็เลยได้มาเจอกัน
เลยได้มาเลยใช่ไหม
ไม่ก็ตั้งใจจะมานี่จริงๆ
อยู่นี่
หนูตั้งใจจะมาตั้งนานแล้ว
มาตั้งแต่เช้าโทรหาพี่ตาลครับ
เออโทรหาตาแล้ว
เอาสรุปว่าสองคนเขาเนี่ยตั้งใจจะมาแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจมา
เราบัง
เนี่ยหลอก
<laughs> เราตั้งใจมาถ่ายรถติดลมนะนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากันครับ
เออ โอเค
แต่
นานๆเราได้เจอกันทีหนึ่ง
แต่เราก็ตั้งใจอยากมาอยู่แล้วเลยเนาะแต่ว่าถ้าได้มาใกล้ก็
โดนหลอก
นี่เป็นความบังเอิญ
จะมา
ติดจริงๆด้วยไปไหมล่ะ
ที่น่ารักที่สุดเลย
ที่ไหน
ที่ไหน
พี่เมย์ไง
พี่พี่เมย์อยู่ขอนแก่นครับ
เนี่ย เอาเหรอ
อ้าว
นึกว่าแต่แกอยู่นี่เด็
พี่ไม้อะแกมีสองคันครับ
ไปเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye หากันที่นี่ก่อนรอชมคลิปต่อไปนะครับงอกงอก
พี่เอา bye bye แล้วผมยังไม่ bye bye ครับ
เอาคันนี้อยู่ขอนแก่นเหรอ
พี่ไม้อยู่ขอนแก่นไทยเจริญอยู่นี่
ไปเขาไปข้างในมีของเขาเศร้าบ่
ไปเดินนำทางว่ะจะได้ไปนั่งกินข้าวนี่หิวข้าวแล้วนี่
เขาไปตรงไหน
เอารถใครล่ะนนท์เนี่ย
เจ้าของ
อ๋อรถเจ้าของที่กับ รถเทรลเลอร์คุณปู่นะครับของเสียตินอยู่ด้านในนะครับฝั่งนู้น
โอ้ยเอียวอะนะ
น้องสิริ น้องสิริบอกทาง
ผมว่าว่าอันว่ามีสัญญาณอีหลีเหรอ
แต่ทรูไม่มีสัญญาณจริง
เอา พี่ว่า
เดินตามไปครับ จะไปจบที่ไหนนั้นดูกันยาวๆครับผม เอฟซีบอก
โอ้นู่นไง
นนไปทางไหนนี่
พี่ถ่าย ถ่ายคลิปยาวๆหน่อย เออเอายาวๆก็จัดให้เลย
โอ้โหเดินตั้งไกลเลยนะนี่
โอ้ยใช่เอียว
เอาสักชั่วโมงหนึ่งเนาะคลิปนี้
วันนี้เขามาเข้าค่ายลูกเสือกันบอก <laughs> ดูกระเป๋า
เจ๊จ๋าเจ๊จ๋าใส่รองเท้าเบอร์อะไร
ดูอ่ะ
สามเจ็ด หนูว่าซื้อมาคู่หนึ่งหนูใส่ไม่ได้สีขาว
นี่เบอร์สี่สิบยังโดนกัดเลย
หนูว่าจะเอาว่าจะเอามาให้พี่
หนูจะบริจาคให้เจ๊จ๋า
มาพี่รับบริจาคนะ สีขาว
บริจาคหรือแจกฟรี
เอฟ ซี เขาซื้อเขาไอเนี้ยให้ตังค์มาซื้อไง
อ๋อเอฟ ซีส่งมาให้
เย้
โอ้ฝั่งนี้ครับหวานอีกแล้วครับนนนนเฮ้ยมึงหลอกเฮ้ยอย่าไปจะไปเร็วดิดูดูเนี่ย
ว่าแมนวัดจันมดแดงใส่ติด
ไปไม่รอเลยเนาะ
ตัวอย่างเนี่ยดูตัวอย่าง
หักมาไม่ได้ดูมีดังมดแดงอยู่ข้างบนเนาะ
<laughs> เอาบ้างนนเอาบ้าง
ร้อนไหมตัวเอง
หักไหมหักหักมาหักมา
หืม
น่าเดี๋ยวว่าเห็นไหม
ตัวเองร้อนไหม
เออนี่ครับตัวอย่างเออเอาโอ้ดูสิครับน้องนนท์ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่รู้น้อง
เฮ้ย
ไม่ร้องเลยอะแบบร่มมากเลยอ่ะ
โอ้
ไม่รู้น้องนุ่นจะภูมิใจหรือว่าจะร้องไห้ดีนะเมื่อกี้นี่
กำเลยเลยนี่
นี่ ลูกสาวเขาจะพาเรามาเกี่ยวข้าวนะคะ
เออเอาแล้วครับ
โอ้ร้อน
เออเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เออร้อน
อุ้ยร่มมากเลยอ่ะ
เออ
ผมว่านะครับกว่าจะไปถึงข้างในเนี่ยผมว่าต้องมีหลายช็อตที่แบบ
สุกหวานใส่จากบาทน
นั่นเอาอีกแล้วครับพูดยังไม่จบเลย
ช่างเหี่ยวถ้าตกจริงๆนะ
ะ เอานุ่นว่าไงเอาตอนคุยโทรศัพท์กับพี่เอา
เออเอาเอา
ไม่ได้อัดเสียงเอาไว้
เอานุ่นว่าไง
เอาเลยเอาเลย
ช่างเหี่ยวไม่ได้อัดเสียงเอาไว้ใช่ไหม
นุ่นบอกว่าถ้าเจอให้ทีบอ่ะเอาอ่ะ
เอา
เอาถีบแล้วครับโอ้ยถีบลงนุ่นแล้วพี่เอ๋ว
เอาอ่ะเอาอ่ะ เอาเอา
ใจร้ายนะนี่ใจร้ายนะนี่
นุ่นว่าไงเอาตอนคุยโทรศัพท์กับพี่
เพราะว่าแกล้งเด็กมัน
พี่ไม่ได้แกล้งก็นุ่นเป็นคนพูดเอง
แกล้งเด็ก เย้
มาโยงมาเยงไงเออพี่เอาถ้าเจอนุ่นอ่ะให้ทีบเลยกีตาร์
เออ
ดูอ่ะหนูออกมาหลังช่างเหี่ยวยังถึงก่อนเลย
ดูนี่อัดไว้ที่ตัว นี่อัดเสียงไว้
ยีเขาไปจอดตรงนั้นตั้งนาน
ดี
อ้าวลมพังแล้วครับฝั่งนี้ครับ
เอา
ลมหงายแล้วครับวุ้นเส้น
หงายอะ
ดันก่อน
ลมแรงลมแรง
ดีอะไรมา
เอ้ยผมไม่ได้หรอก
เออเอามาแล้ว ฮะ
ถ้าเสียตีไม่หลบอ่ะมันไม่เป็นไรหรอก
ไม่ผมไม่รู้จริงๆนะนั่น
คุณถามว่าตี
ก็ดูอย่างนี้หรอ
<laughs> ตอนนั้นเนาะ
จริงนะพี่แบบหัวทิ่มลงโคลนน่ะ
โอ้ถ้าน้องนุ่นลุกขึ้นมาได้เหมือน
ไม่ ไอไอถ้ามันไม่มีไอตัวปิดปาก
มัว
เออ
คุณถามว่า
แล้วให้มันปิดปากไปเลยอะ
คุณถามตีว่าตีตอนที่เหี่ยวผลักคุณน่ะตีน่ะเห็นไหมเขาไม่ได้มองตัวเองเลยว่ะ
เอาแสดงว่าแน่ผู้สาวข้างบนนั่น
เออ
จริงไม่ได้มองจริงๆ
โลครับ
โมเดดูสาวผมทองฝั่งนั้นนะเจ๊จ๋า
ฮัลโหล
<laughs>
ได้ยินครับ
นอนเดินเดินจูงมือกันหน่อยมาจูงมือกันหน่อย
เจ็ดมาได้อันนั้นแหมเออ
เอาจูงมือจูงมือเอออย่างนั้นแหละเออ <laughs> เฮ้ย
มันแบบ มันเดินจูงทาง
ตำรวจไทย
เออ
คนตามหอน
เนี่ยมันต้องแบบนี้
ต้องจูงจูงแบบนี้
โอ้จูงแบบนั้นเหมือนรังเกียจเลยเนาะนนท์เนาะ
ใช่
ผู้จัดงาน
จูงแบบเอ็นดูดินนท์
เพื่อเอาเงินนี้ไปซื้อรถ พยาบาล
นี่ครับ
เอียอี
ไม่ว่าจะเขาจะทำอะไรก็น่ารักไปหมดครับ
มีช็อตเด็ดตรงนี้นะครับเดี๋ยว
จ๋าก็เป็นทีมงานกู้ภัยด้วยกันเลย
นี่เหลือช็อต ที่เขา ไปทำภารกิจส่วนตัวนะที่พวกเราไม่ได้ถ่ายเนี่ยนอกนั้นเอาหมดแล้วใช่ไหมน้องนุ่น โอ้ถึงแล้วนี่หมาขาว
แดงม้าขาวโอ้ม้าขาว
ก็ ต้องจ่ายค่า
ไหนหันหน้ามาถ่ายรูปหน่อยดิ สองคนน่ะ ยืนใกล้ๆกันหน่อยดิ เอาหนึ่งสองเอาใหม่โน้นเอาใหม่หนึ่งสอง
เหี่ยวนี่
เขียว
ตัวประกอบ
เออ หอมไหมเมื่อกี้ หอมไหม
นายนนท์จะพานุ่นมาเกี่ยวข้าวเหรอ
อานนท์ หอมไหมเมื่อกี้
หอม
ไหนลองใหม่ดิลองใหม่ดิ
หอมแล้วทำไมทำทำนิ้วแบบนั้นล่ะ
ไม่เอา
<laughs>
ออกจะหอมแบบ
พระเอกเมืองช้างโอ้พระเอกเมืองช้างเท่าไหร่นะ
เพิ่งเห็นบอก
ใช่
มันมากับรถเด็ก
เอ้า
มันมากับรถ
จริงเหรอ
ไอ้วันนั้นเห็นส
ทำไมไม่เห็น
ไหนอะ
ติกเกอร์พี่เล่าให้นุ่นฟังหรือยัง
เห็นแล้ว
ว่าไงนุ่นว่าไง
ไม่อนุมัติ
ไม่อนุมัติ ทำไมอ่ะ เป็นรูปคู่นะอย่างสวยเลยนะ
โอ้ย ปีหน้าค่อยทำ
อ๋อปีหน้าค่อยทำ ไม่เป็นไรนนท์อีกแค่เดือนกว่าๆอดใจรอ
อืม
นนท์เขาเกี่ยวแล้วเขาเอาไปไหนเอาไปตากบ่
เดี๋ยวก็ข้ามปีแล้วเนี่ย
ไม่เขาเอาไปขายเลยครับ
เอาไปขาย บทบาทบทบาทเวลาพาเจ้าของนาไปขายนี่เราเป็นยังไง
ไปขับรถเลย
ไม่เวลาเอาลงไปขายมีต่อราคาสู้ราคากับ
ไม่
เจ้าของไหม
เอาเทเลยไหมครับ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 อยากกลับบ้านแล้วครับเทเลยไหมครับ
โหไม่เหมือนพี่เลย โอ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่ต้องพาไปต่อราคาสักหน่อยแล้ว ให้คนขับต่อราคาสักหน่อยล่ะ มีใครอยู่บนรถ
เจเตง
ฮะ
เจเตง
เจ๊แตงอยู่บนรถบ่
บนรถไหน
เจ๊แตงนี่เมียใครเอ่ย ดูก่อนสิ เจ๊แตง
จ้าเอ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อะไรห่อข้าวมาด้วยไง
โอ้ <laughs> ไก่ย่างหิวข้าวเหลือเกิน
นิวกินนี่เอาเสือไปนั่ง
อยู่กับใครบนรถนี่
คนเดียว
แน่ใจว่าไม่ใช่เอาผู้บ่าวไว้บ่เออ
ไม่มี
ไม่มีนะครับผมจานออสสบายใจได้จานออสไปไหน
อยู่บนรถเกี่ยว
เขาไปทำอะไรอยู่บนรถเกี่ยว
เขาขับรถเกี่ยวนู่น
<laughs> ขับรถเกี่ยว อ๋อตั้งแต่ผมรู้จักเจ๊แตงมากับจานออสนี่นี่น่าจะเป็นครั้งแรกมั้ง
ไม่เจ๊แตงทำไม
ที่ที่ว่า
เจ๊แตง
ห่างกันได้
เจ๊แตงว่าทำไม
วุ้น
สวัสดีค่ะ
วุ้น
ค่ะ
ครั้งแรกเลยที่เรามาเจอเจ๊แตงแบบไม่อยู่กับจานออส
เนาะทำไมไม่ขึ้นรถเกี่ยวกับเขา
มันขึ้นไม่ได้
บอถ้าขึ้นได้ก็จะขึ้นใช่ไหม
ฝุ่น มันฝุ่น
ถ้าขึ้นได้ก็จะขึ้นใช่ไหม
ก็ขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งนี่ไงถึงได้ไม่สบายอยู่เนี่ย
ถ้าขึ้นได้ก็ขึ้น เออ
เหรอหายาง
อ๋อ
ยังไม่หายเลย
วุ้นหาที่อยู่ก่อนวุ้นร้อนเลย
เจ๊แตงขับรถเกี่ยวเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็น
จานออสเคยสอนให้ขับไหม
ไม่
ไม่เคยบอก กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
กินไก่ย่างอีกไหมเนี่ยมีไก่ย่างมาเนี่ย
ไม่
<laughs>
ร้อนมากเลยเจ๊แตง
เรากินข้าวเที่ยง เอา
โอ้นี่เสือมีเสือด้วย
เอาเสือมาวะเจ๊แตงมีเสือด้วย
ผมว่าจะปูนอนใต้รถ
เอาหาที่ปูเอา
อุ้ยมีเสือด้วย
อ๋อจะปูนอนใต้รถ
เอานั่นน่ะ
เอานอนนอนปูเสือให้น้องนุ่นนั่ง
นู่นร่มนู้นนู่น ใหญ่
มาดูครับว่า
ไปร่มนู้นไหมพี่ร่มไหน
น้องนนท์จะเลือกมุมไหน ฮะ
ร่มไหนอะพี่
นั่นไง นู่น
ต้องให้น้องนุ่นตัดสินใจเอาแล้วกันว่าร่มไหน
เห็นร่มไหมนั่นน่ะ
เออเห็นร่มไหม
ถ้าเป็นพี่พี่จะพาไปให้ไกลผู้คนที่สุดเลยนะ
ต้นไม้
หนูนั่งจูจีเป็นทั้งวันเลยแหละแบบนี้ใช่ไหมนุ่น
โอ้ยหนอเขาเปลี่ยนบรรยากาศหนอ มาป่าข้าวนะ
เจ๊จ๋าเคยนั่งจูจีกับพี่เอากลางป่าข้าวไหม
ไม่แต่ก่อนนะไม่ได้เจอกันในป่าข้าว
แต่ก่อนอะไรนะ ไม่ได้เจอกันในป่าข้าว
ไม่ได้เจอกันตอนหน้าเขาเกี่ยวข้าว
อ๋อ
ได้อะไรกินข้าว
ได้ข้าวเหนียว
พี่มีข้าวเหนียวกับไก่ย่าง
เออพี่ยังไม่ยอมถือข้าวตัวเองมาเลย
เหลือมา เหลือมาเมื่อเช้านี่ ปูเสือให้สาวนั่งแล้วครับ
นั่งลง
เอออยู่ร่ม
โอ้ยอิจฉาเด้
เดี๋ยว
นี่ใส่รองเท้าบูทมาตั้งแต่กระสังนะ ลืมถอด
เพื่อเพื่อที่จะ มาลุยรถ
เอากระสังไปเลยพี่รถจม
ใช่รถจมระหว่างทางมาพอดีเลยเขาโทรบอก
แล้วขึ้นยัง
ขึ้นแล้วแวะไปแป๊บเดียว ได้สามคลิป
บาสแป๊บเดียวได้สาม
เขา เขาดึงขึ้นก็แป๊บเดียวก็รวดรัดตัดตอนก็เอาเลยแล้ว
รองเท้าบูทน่ะพี่ยังไม่ยอมถือมาให้น่ะ ยังเบาเลย
พี่เออเจ๊แตงบอกว่าพี่วุฒิไปถ่ายคลิป
ไปคลิปไหน
อยู่อ่าอะไรนะ นี่อย่างวะเมื่อกี้น่ะ
ไปแล้ว
ไปออกไปเมื่อกี้ตอนที่เรากำลังมาน่ะ
เดี๋ยวต้องให้พี่เอ๋โทรหาแล้ว
ไปคนเดียว
แกแอบไป
แกแอบไปเหมือนคลิปเมื่อ
เอ อ
เอา
วานน้องเมื่อวานแกก็แอบไปคลิปช็อตเดียวกันกับที่
เมื่อวานเขาทักมาบอกเราก่อนเลยนะแต่ว่าไม่ทัน
เห็นเลย เขาทักมาบอกวุ้นแล้วแต่ว่าวุ้นน่ะว่าจะไปกลัวไม่ทันวุ้นก็เลยไปหาพี่เอี่ยวอยู่บ้านกวด
อยู่ไหน
คือตอนนั้นไปถึงประโคนชัยแล้วก็เลยไม่ตีรถกลับ
อยู่กับสัง ใช่ วันนี้ก็อยู่กับสังจะไปแล้ว
อืม
ไปแล้ว เราก็ตามแกไปสิ
เราไม่รู้พิกัด
โอ้ไม่ไงได้หยังเนาะไม่ไง
ปลาแดกวงกับข้าวเหนียว
โอ
เพิ่งออกไปเมื่อ้กี้พ่อ
จ้า
โอ้
นานเห็นไหมแกเพิ่งออกไปเมื่อกี้
แกมานอนนี่เมื่อคืน
พี่วุฒินะ
ต้องจ่ายค่านู่น
พี่วุฒิเป็นใครนนท์
พ่อครับ
พ่อผมครับ
ใช่เหรอ
กินปักข้าง
ตามเราไปก็แค่นั้น
พี่วุฒิเป็นพี่ชายไม่ใช่บอก
เอ๊ะไม่ใช่พ่อเรา
ถ้าเขาไม่ทำ
ไม่ใช่พ่อปู่น้องนุ่นบ่ใช่ไหมใช่เนาะ
เขาไม่ได้เนาะ
แล้วนุ่นเรียกพี่วุฒิว่าอะไร
พี่วูด
เอาไม่เรียกพ่อเหรอ <laughs> พ่อวุฒิ
มันอยากมันเคยเอิ่นตั้งแต่ตั้งแต่อยากอายเนอะ
มันมันยังไงไม่รู้อ่ะ
มันมาชินเนอะ
เคยเรียกพี่แล้วเนาะ
ผมไม่ได้จัดไง
อืม
ผมไม่ได้
ดีแล้วพี่วุฒิแกชอบอย่างนั้นแหละ
ปกติผมก็ต้องทักถามแล้วในกลุ่ม
ต่อไปก็
ที่อยู่ในพวกอาจารย์ที่
เดี๋ยวนานๆไปก็พ่อพ่อ ใช่ไหม <laughs>
ครับอย่างนั้นเลยตามนั้นเลย
ส่วนพี่เอ๋วนะครับผม ลิงน้อยของเราก็กำลังคุยโทรศัพท์อยู่
ธุระเยอะ
เป็นไงพี่เอ๋ว
ฉันไม่ได้เอามาให้ตัวเองกิน
กินไม่ได้แล้ว
นั่นไปเฉยๆ
ใครโทรมาเนาะ
เขาบอกว่ากินไม่ได้
โอ้ ฮัลโหล
น่าเกลียดแอะ
โอ้ลืมเลย
ช่างเอียวอ่ะ
อยู่กลางทุ่งนา
เอาก็บอกว่าเจ๊จ๋าบอกว่ากินไม่ได้เนาะก็พี่อมไปแล้ว
เพิ่งมาถึง
อมไปเรียบร้อยแล้วพี่ก็เออเก็บไว้ในนี่แหละ
กลางทุ่งนาบ้านจะรวย เออ
ช่างเอียว
นู่
อยู่กับ
วันนั้นเองจะกินน้ำกับพี่ได้เลย
หลายคนเลยช่างเอี่ยวก็อยู่
อันนั้นไม่รู้
ซุปเปอร์สตาร์สองคนก็อยู่น้องนนท์น้องนุ่น
มันได้
โอเคโอเค
ไอ้นุ่น
หาน้ำเย็นๆมากินไว้เด้อไม่ได้เอาอะไรมาเลย
ใคร
เอาอะไรบ้างอยากกินอะไร
ใคร
น้ำเป๊ปซี่น้ำแข็ง
เอาชาเย็นครับเอาชาเย็น
ฮะ
เอาโกโก้ปัน
เอาชาเย็น
โอ้โหก็นั่งอยู่ด้วยกัน
เอาไปน้ำขวดดีกว่าน้ำขวดดีกว่า
ใคร นู่น
เสียอ้นเสียอ้น
มาเลย
ใช่เป๊ปซี่ขวดใหญ่น้ำแข็ง แก้วน้ำ
เกี่ยวอยู่ในรถน้องไม่อยู่ เกี่ยว
ก็เอามาสักสองสามขวด
ทำไมไม่ถือข้าวมา
เออดี
เฮ้ยเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกินเขานะ
อ่ะเดี๋ยวส่งตำแหน่งให้
ใช่จะเดินไปเอาตั้งใจน่ะ
แสดงมองตรงนี้
ครับครับ
ไม่อยากกิน
พอดี
ปลาหมอ
เสียอ้นครับ เอฟ ซี โทรมา
เดินมานี่เหรอ
บอกว่า
เดินมาใส่ข้าวนี่นะ
มันไม่มีทางเข้า
จะเข้ามาเล่นด้วย
มีใครเป็นลูกมือบ้าง
ตาก
อ๋อ สองคน
เป็นใน แข้งดากหนูบ่หมั่นใจเลยเด้อ แบบนั่งผิดที่อ่ะรู้สึกแบบ
ตรงนี้แหละห้ามลุก
เอาละครับผม สิบเก้านาที ดูกันยาวเกินไปหรือเปล่า
โอ้
เอฟ ซี พอเนาะพี่เอ๋วเนาะ
พอแล้วขอเวลาอิสระหน่อย
เอาพี่เอ๋วลาหน่อยที
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
อ่า
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจช่องน้อยๆเอี่ยวลั่นทุ่งเจ๊จ๋า
บ๊ายบาย
อย่าเอามาม่ารถรถพ่วงมาให้ช่างเอี่ยวอีกนะ
ลั่นทุ่ง เออ
เอาเอาปลากระป๋องก็ได้ไม่ต้องเอารถ
น้องนนท์น้องนนท์ลาเอฟ
ปลา
ซีหน่อยดิ
พ่วงมา
กระป๋อง
น้องนนท์ลา เอฟซี
จะตินมาว่าปลา
ดิ
อย่าลืมติดตามช่องสาวนนท์ดัมซิ่งด้วยนะคะ
กระป๋อง
ไม่ต้องติดตามพี่นนท์รถดัมซิ่ง
อ๋อทำไมล่ะนนท์นนท์สวนกลับหน่อยดินนท์
เอาไม่อยากไปด้วยกันเหรอ
อย่าลืมติดตามช่องสาวนุ่นน้ำซิ่งด้วยนะครับ
เอา
เอา
ไม่ฝากช่องตัว
เอาอะไรวะ
ตามช่อง
เองเลย
อะไรวะ
พี่นนท์หกล้อซิ่งไม่ใช่พี่นนท์รถดำซิ่ง
ไปแล้วค่ะสำหรับ
เ
ด้วยนะครับ
คลิปนี้บ๊ายบาย
ออ เอาวุ้นเส้นหน่อยวุ้นเส้นหน่อย
โอ้โห
วุ้นเส้นหน่อยแล้วไม่ไง
มาแดกบ้องอะไรหรอกแซ่บ
ไม่ไง เว้ยเจ้าขายไปเด็กบ้องนี่มัน
เอาสุดท้ายแล้วเจ๊จ๋า
ต้อง
ไปแล้วค่ะ เจ๊จ๋าลั่นทุ่งนะคะ อย่าลืมแล้วกัน
จุ๊บจุ๊บหน่อยดิ เออ
เอาจุ๊บจุ๊บโอเคครับ
จุ๊บจุ๊บหน่อยดิ เฮ้ยนนนน้
ใจเย็นเอ ย
ตัวตัวอย่างตัวอย่าง
เฮ้ย จุ๊บจุ๊บหน่อยเร็วเขาบอกให้
ช่วยๆนะ
แบบไหนแบบไหนเอาแบบไหน
จุ๊บจุ๊บ เออนี่จุ๊บจุ๊บดู
เออ เอาเอา
ไม่เอา
หนวดทิ่ม
เอาทำไมอ่ะ
เอ้ยมาสิ
เอาไปแล้วครับสวัสดีครับ